สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนกนันท์ทับทิมทองนะคะ เลขที่ สิบเจ็ด ห้องม ห้าทับสอง วันนี้นะคะจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิต ทุกคนรู้ไหมคะว่าไฟฟ้าสถิตคืออะไร เราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตกันเลยดีกว่านะคะ
ไฟฟ้าสถิตนะคะ คือความไม่สมดุลกันของประจุไฟฟ้าภายในหรือบนพื้นผิวของวัสดุหนึ่ง ประจุยังคงอยู่กับที่จนกระทั่งมันสามารถจะเคลื่อนที่โดยอาศัยการไหลเวียนของอิเล็กตรอน หรือมีการปลดปล่อยประจุ
โอเคค่ะ ทุกคนอาจจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตไปแล้วนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะมาทำให้ภาพมันชัดมากขึ้นนะคะ ด้วยการทำการทดลองนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือลูกโป่งค่ะ แล้วก็ผมของเรานะคะ ลูกโป่งถูกับผมนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะว่าผมของเรานะคะจะติดกับลูกโป่ง โอเคค่ะ ทุกคนจะเห็นแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งแล้วก็ผมของเรา เรามาสรุปการทดลองกันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมที่ลูกโป่งถูกับผมของเราเนี่ยแล้วมันดูดนะคะ เกิดจากอะไร
เกิดจากเมื่อเรานำวัตถุสองชนิดมาขัดสีหรือถูกัน จะทำให้มีการถ่ายเทของประจุไฟฟ้าอิเล็กตรอนระหว่างวัตถุทั้งสอง วัตถุใดสูญเสียอิเล็กตรอนไป วัตถุนั้นจะมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก ส่วนวัตถุที่ได้รับอิเล็กตรอนมาจะมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ ในการขัดสีหรือถูกัน จำนวนประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นบนตัววัตถุทั้งสองมีขนาดเท่ากัน แต่มีประจุไฟฟ้าเป็นชนิดตรงกันข้าม
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิต เป็นยังไงบ้างคะ ได้ความรู้เพิ่มเติมกันไหม ดิฉันนางสาวชนกนันท์ทับทิมทอง ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ